นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่
หืมเนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
โอ้ยกินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามาสองเซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา combo set
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูงเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ
อือหือคุ้มคุ้มคุ้ม อือหือ
เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แต่พอดีและไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ
มันอร่อยจริงๆอืม โอ้ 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 โอ้
บิ๊กนายเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย หายใจไม่ออกโอ้โอ้เฮ้อเฮ้อ
บิ๊ก
โอ้ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด ร่วมสถานศึกษาในจังหวัดตราดจัดพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู จัดการศึกษาสู่อาชีพจังหวัดตราด เกษตรกรจังหวัดตราดหันมาเลี้ยงปลานิลแปลงเพศเสริมรายได้ช่วงฤดูฝน และรายงานพิเศษอุบัติเหตุจุดเสี่ยงที่ไม่ใช่จุดเสี่ยง ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ฝนตกหนักน้ำท่วมถนนสุขุมวิทสามแห่งและบ้านอีกหนึ่งหลังเหตุน้ำระบายไม่ทันขณะที่เกิดอุบัติเหตุสองรายนักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ล้มเองอีกรายชนท้ายรถกระบะบาดเจ็บทั้งคู่ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั่วจังหวัดตราดเกิดฝนตกหนักส่งผลให้ถนนหลายสายในหลายอำเภอเกิดน้ำท่วมขังไม่สามารถระบายได้ทันโดยที่อำเภอเมืองตราดถนนสายสุขุมวิทช่วงบริเวณโค้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดขาออกเมืองตราดมีน้ำท่วมขังถนนหนึ่งเลนความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรส่วนโค้งสวนในฝั่งขาเข้าเมืองตราดมีน้ำท่วมขังทั้งสองเลนความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรทำให้รถยนต์ที่จะเข้าเมืองตราดต้องชะลอความเร็วและสัญจรด้วยความระมัดระวังขณะที่เจ้าหน้าที่แขวงการทางตราดได้นำป้ายเตือนมาตั้งไว้จุดที่มีน้ำท่วมเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและบริเวณสามแยกทางเข้าบ้านสวนในมีน้ำเอ่อล้นท่วมผิวการจราจรความสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรส่วนที่ร้านรับซื้อผลไม้เล็กเอเลขที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ถูกน้ำท่วมสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร เนื่องจากน้ำที่ระบายมาจากท่อระบายไปสู่คลองระบายไม่ทัน ทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านทรัพย์สินหลายรายการเสียหาย ขณะที่นายนิมิตสอนสุวรรณกล่าวว่าก่อนหน้าน้ำท่วมมีฝนตกลงมาไม่ถึง สามสิบ นาที จากนั้นน้ำได้ทะลักไหลเข้าท่วมบ้าน ทำให้ตนเองและญาติไม่สามารถเก็บข้าวของได้ทัน จนเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดเสียหาย ขณะที่ตนเองต้องปล่อยให้น้ำลดลงเอง โดยไม่สามารถทำอะไรได้ และเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่หน้าศูนย์โตโยต้าตราดถนนสุขุมวิทขาออกเมืองตราดตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนักเรียนหญิงโรงเรียนตราดตระการคุณขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกนยสี่หกตราล้มเองถลายชนเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเพิ่งมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นจนเสียหลักล้มบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราดอีกรายเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีบริเวณหน้าหมู่บ้านเจริญสิริเฮาส์ถนนสายเนินตะแมวตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนางสาวปราชลีดีสมอายุ สิบหก ปีนักเรียนโรงเรียนตราดตระการคุณขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกทบหนึ่งเจ็ดเจ็ดตราจนท้ายรถกระบะหมายเลขทะเบียนนหนูขีดหนึ่งสี่เจ็ดห้าตราที่จอดอยู่ข้างทางได้รับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากใช้มือบังฝนขณะที่ขี่รถจนทำให้มองไม่เห็นรถกระบะที่จอดไว้จนเกิดอุบัติเหตุจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด นายกตะกางกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดชรบจับอดีตตชดกับพวกขนไม้พยุง ยี่สิบเอ็ด ท่อน เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถนนสายสะค้อหมู่สองตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายอภิเดชบุญล้อมนายกเทศมนตรีตำบลตะกางพร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบตำบลตะกางร่วมกันจับกุมจ่าสิบตรีขวัญชัยแสงแก้วอายุ ห้าสิบห้า ปีอดีตตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตราดอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับสาม หมู่หกตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดและนายเสด็จเพชรภูมิอายุ สามสิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่สองตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังลักลอบขนไม้พยุงจำนวน ยี่สิบเอ็ด ท่อนจึงได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนไม้พยุงได้มอบให้กับป่าไม้เข้าทำการตรวจสอบพบว่ามีปริมาตรรวม ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรมูลค่ากว่า หนึ่ง แสนแปดหมื่นหกพัน บาท นายอภิเดชกล่าวว่าคืนนี้ได้นำกำลังทั้งหมดมาเฝ้าระวังและลาดตระเวนเพื่อป้องกันและจับคนร้ายที่ลักลอบขโมยน้ำยางในหมู่บ้านแต่ระหว่างลาดตระเวนพบรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบชห้าหกเจ็ดเจ็ดตราดขับผ่านมาจึงได้เรียกตรวจค้นแต่ปรากฏว่ารถยนต์ได้เร่งเครื่องหนีแต่หนีไม่พ้นถูกสกัดจับได้ทันพร้อมกับผู้ต้องหาอีกสองคนส่วนอีกสามคนหลบหนีไปได้และเมื่อตรวจสอบรถพบไม้พยุงเต็มกระบะจึงได้ควบคุมตัวไว้พร้อมกับแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบ เครือข่ายลดอุบัติเหตุจัดประชุมเครือข่ายสื่อเพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุหลังพบเพิ่มขึ้นติดอันดับโลกพร้อมยกตัวอย่างโรงเรียนชำค้อจังหวัดระยองต้นแบบลดอุบัติเหตุ ที่ห้องประชุมสร้อยทองโรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายพรหมินทร์กันจิยะผู้อำนวยการเครือข่ายลดอุบัติเหตุหรือสคอเป็นประธานเปิดการประชุมสร้างความร่วมมือภาคีเครือข่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อความปลอดภัยทางถนนภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสมีองค์กรภาคีประกอบด้วยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนประกอบด้วยสมาคมหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทยสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยและชมรมวิทยุช่อสะอาดพร้อมด้วยสื่อมวลชนทุกแขนงในภาคกลางและภาคตะวันออกจำนวน แปดสิบ คนเข้าร่วมหลังจากนายกสิดิษฐ์ขันธรัตน์ผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุได้กล่าวถึงปัญหาอุบัติเหตุของประเทศไทยที่มีมากขึ้นและสูงเป็นอันดับสามของโลกทำให้ทางศูนย์เครือข่ายลดอุบัติเหตุต้องทำโครงการร่วมกับเครือข่ายต่างๆโดยเฉพาะสื่อมวลชนท้องถิ่นเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงปัญหาและปฏิบัติตามกฎจราจรขณะที่นายพรหมินทร์กล่าวว่าที่ผ่านมาเครือข่ายมีนโยบายควบคุมอุบัติเหตุทางถนนและพยายามที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมและสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถยนต์และต้องการที่จะสร้างจิตสำนึกถาวรและจะเห็นว่าหน่วยงานทั้งหมดมารณรงค์ในเรื่องของการขาดวินัยจึงมีความจำเป็นที่จะให้สื่อช่วยในการรณรงค์ผ่านสื่อมวลชนเพื่อเผยแพร่และผลักดันอย่างต่อเนื่องจึงจะทำให้เกิดจิตสำนึกที่ดีขึ้นอันจะทำให้อุบัติเหตุลดลง หลังจากนั้นเป็นการแสดงของนักเรียนก่อนเปิดเวทีเสวนาซึ่งนายนพดลสันติภากรกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางได้ชี้แจงให้เห็นถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุและสถิติที่พบว่าเด็กมีอัตราการตายจากอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นหากไม่แก้ไข จะเกิดความสูญเสียมากขึ้นและไทยจะก้าวเป็นแชมป์โลกประเทศที่มีอุบัติเหตุสูงที่สุดในโลกซึ่งแค่ครึ่งวันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นและมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สิบหก ราย ส่วนนายประจวบผลผลิตการพิมพ์ฝ่ายสื่อสารสาธารณะศูนย์วิจัยเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กโรงพยาบาลรามาธิบดีบอกว่าจากประสบการณ์ที่ทำงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุของเด็กพบว่าอัตราการตายของเด็กในเรื่องอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์สูงเป็นอันดับหนึ่งแล้วและที่น่าเป็นห่วงและนับเป็นความสูญเสียของประเทศซึ่งทางโรงพยาบาลจึงได้ทำโครงการก่อน สิบห้า ปีไม่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่โรงเรียนบ้านชำค้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองและได้ผลจนเป็นโครงการต้นแบบระดับประเทศจากนั้นในช่วงบ่ายผู้เข้าร่วมประชุมเดินทางไปดูงานที่โรงเรียนบ้านชำค้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองที่มีคณะครูผู้ปกครองตำรวจสาธารณสุขและนักเรียนนำเสนอโครงการและผลสำเร็จของการทำโครงการจนทำให้นักเรียนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีขับขี่รถจักรยานยนต์มาโรงเรียนเพียง สี่ คนจากจำนวนทั้งหมด สามสิบสาม คน
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดเดินหน้าส่งเสริมสินค้าเกษตรปลอดภัยมอบป้ายร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิว นายณรงค์ธีระจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานมอบป้ายร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิวให้กับร้านอาหารที่เลือกใช้สินค้าคิวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้กับร้านอาหารสองร้านที่ผ่านการคัดเลือกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและอีกสองร้านที่สมัครต่ออายุการรับรองได้ป้ายร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิว นายนุวัฒน์แพงเรือนเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดกล่าวว่าโครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิวซึ่งเป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติดำเนินการเพื่อมุ่งประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคได้รู้จักร้านอาหารที่มีการเลือกใช้วัตถุดิบที่มีความปลอดภัยจากการผลิต ตามมาตรฐานและผ่านการรับรองซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดจากผู้ผลิตที่รับรองตนเองว่าผลิตโดยไม่ใช้สารเคมีไม่ว่าจะเป็นด้านปศุสัตว์ด้านประมงหรือด้านพืชทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีสินค้าเข้าสู่ระบบมาตรฐานมากยิ่งขึ้นผู้บริโภคมั่นใจในความปลอดภัยของวัตถุดิบที่ร้านอาหารนำมาใช้ประกอบอาหารสำหรับร้านอาหารในจังหวัดตราดจำนวนสองร้านที่ผ่านการคัดเลือกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แก่ร้านป่งปงสเต็กเฮาส์ร้านตากับยาย Coffee and Steak ส่วนร้านอาหารที่สมัครต่ออายุการรับรองโครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิวหรือร้านอาหารใช้วัตถุดิบปลอดภัยได้แก่ร้านพรจันทร์แหนมเนืองและร้านสวนกลิ่นสุคน ทีมรณรงค์สื่อการปฏิรูปการเรียนรู้ร่วมกับจังหวัดตราดออกรณรงค์ให้ความรู้ที่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม ที่หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมทีมรณรงค์สื่อปรับทัศนคตินักเรียนนำโดยนายธนศักดิ์ขนขวายประธานชมรมพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดพร้อมคณะเดินทางให้คำแนะนำการเรียนรู้ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษให้กับนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมมีนายสำเนาบุญมากผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์นักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนร่วมรับฟัง นายธนศักดิ์ขนขวายพร้อมคณะวิทยากรได้ออกทำการแนะนำการเรียนรู้เพื่อการมีงานทำให้กับเด็กและเยาวชนตามโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดตราดตามโครงการปฏิรูปการศึกษาที่จังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชนหรือสสคร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการมีงานทำโดยส่งเสริมให้นักเรียนหันมาสนใจเรียนด้านอาชีพเมื่อจบแล้วจะมีงานทำตามสโลแกนของผู้ว่าราชการจังหวัดตราดที่ว่าจบปริญญาตรีเป็นเศรษฐียาก
ครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของการแนะแนวนะครับ ในเรื่องของอาชีพที่จังหวัดตราดของเรานะครับ ได้มีการปฏิรูปการเรียนรู้นะครับครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนเองนะครับ ได้ไหม นะครับ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนเองนะครับ ให้สามารถเรียนไปแล้วสามารถประกอบอาชีพได้อนาคตนะครับ ซึ่งผลจากการวิจัยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่สสคนะครับ ได้ร่วมกับจังหวัดตราดได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ได้ร่วมหน่วยกับเกี่ยวกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ในการ ทำนะครับ เพื่อเป็นการปฏิรูปการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
ไปดูเราของครูนะครับ
ในครั้งนี้
โอเคนักเรียน
นะครับเพื่อที่จะเป็นผลการสำรวจวิจัย
นะก่อนที่ครูจะปล่อยพวกเธอกลับบ้านเนาะฝาก
สามอาชีพที่จังหวัดได้มีการทำสำรวจนะครับ ก็คือหนึ่ง
เรื่องแรกเลย
เกษตรกร สองท่องเที่ยวสามการค้าชายแดนนะครับ
เมื่อเสร็จภารกิจจากตรงนี้แล้วกลับบ้าน
ซึ่งมีผลนะครับที่จะเป็นการปฏิวัติการศึกษานะครับ
เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อย เพราะเราอยู่ในช่วงปิดเทอม
แล้วก็เป็นการต้องการของคนที่มาลงทุนนะครับ
นะครูเชื่อว่าเดี๋ยวเธอจะออกแบบชีวิต
พร้อมกับ
ในกลุ่มวัยรุ่นของพวกเธอ
ร่วมร่วมกับเป็นการเปิดพื้นที่เศรษฐกิจนะครับพิเศษรวมถึงการเปิดประชาคมนะครับสามารถที่จะให้
แต่ กลับไปบ้านไปบอกผู้ปกครอง ว่าตัวเองเสร็จภารกิจจากโรงเรียนแล้ว
น้องๆนักเรียนเนี่ยสามารถเรียนอย่าง
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
มีงานทำแล้วก็รัก
ใครจะซ่อมใครจะแก้งานก็อยู่ต่อในโรงเรียน
ถิ่นถิ่นเกิดนะครับในในถิ่นของเรานะครับ แล้วก็สามารถ
แต่ถ้าใครที่จะไปเที่ยวเล่น
ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ ในเรื่องของการเรียนไม่ใช่เรียนแค่เพื่อการสร้างกระแสหรือเรียนตามค่านิยมหรือเรียนกับเพื่อนเท่านั้น
ใคร ใครที่จะไปเที่ยวเล่นนะครับ ครูฝากไว้ก่อนเลย
แต่เรียนยังไงเพื่อให้กลับมาประกอบอาชีพของตัวเองให้ได้ดีที่สุดครับ
ไปในชุดนักเรียน ชุดพละ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง